พี่น้องครับมาเลาะ เบิ่งบรรยากาศตลาดน้ำกันตลาดบ้านจิก ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารครับพอดีทางผ่าน อ่าเดี๋ยวผมพาเขาไปเลาะเบิ่งจักหน่อยว่าเพิ่นขายหยังกันทางในเนี่ย โอ้มาแดดนะ มาเดี๋ยวผมพาเขามารอชมบรรยากาศจักหน่อยครับทางผ่านนะนะ ทางผ่านออกมาจากช่องตะอูเมื่อกี้นะครับ อ่าไปเบิ่งเพิ่นขายหยังข้างใน ไปเบิ่งเพิ่นมีของป่ามีอาหารตามฤดูกาลหรือบ่นะครับบ่เคยมาเด้อพี่น้องตลาดเนี่ย เดี๋ยวเราเลาะชมบรรยากาศไปนำกันครับ อืมพี่
ก็เลิกขายอย่าง
อืม <laughs> ปลาสดๆเลยตัวนี้
ถุงละห้าสิบบาท ปลาเขื่อนบ่ครับ ปลาเขื่อนสิรินธร ห้าสิบบาทแม่เพิ่นเอิ้นตลาดอีหยังนะครับ ตลาดบ้านดอนจิก ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราช
อื ม
โอ้ยเสียดายเด้อมันสินั่นบ่ว่าเราบ่มีน้ำแข็งใส่
เนาะ สดๆเลย ปลาแม่น้ำมูลนะครับพวกนี้เนาะ
ปลาเขื่อนปลาเขื่อนสิรินธรเนาะ
ปลาเขื่อน อ๋อเขื่อนสิรินธร
เราไปฮอดเขมราฐเรามันสิเน่า
บ่เหลือ บ่เหลือพอดีตวงๆนะจักหน่อย
ห้าสิบบาทมันก็ตัวบักงามหนึ่งไหม
เอาเดี๋ยวรอชมเบิ่งบรรยากาศนำกันได้ครับพี่น้องครับ
เบิ่งแหน่คุณแม่เราพุ่นน่ะมาสดๆเลย
มาแต่แรกนี่ล่ะ
นะแม่เดี๋ยวผมเลาะเบิ่งก่อนครับ
พวกนี้จะเป็นค่าพืชผักทางการเกษตรเฮา
เพิ่งมาครั้งแรก
ผักหนามเลยนี่ ผักหนามงามๆเด้อครับโอ้ย
เองบ่แม่นี่เฮ็ดธรรมชาติ
อันแม่ตลาดนี่เพิ่นมีทุกมื้ออยู่บ่ครับ
มี ศุกร์ มีจันทร์พุธศุกร์
อ๋อจันทร์พุธศุกร์เนาะครับเนาะสามมื้อ เขาเริ่ม
ว่าวันพุธวันพุธสิบ่ใหญ่
วันพุธบ่ใหญ่ปานใดบ่ครับที่ใหญ่เนี่ย
มีมีจันทร์กับศุกร์
จันทร์กับศุกร์เนาะครับเนาะ เขาเริ่มขายตอนจักโมงครับ
แล้วแต่ผู้สิมาผู้ผู้บ่ยากเขาก็มาแต่สี่ห้าโมง
อ๋อสี่ห้าโมงเช้าพุ่น
แม่น
อ๋อขายแต่ช่วงเช้าๆพุ่นติเนาะ
สี่ห้าโมงเช้าคันผู้ยากก็บ่าย
ครับ ครับ
บ่าย
แล้วแต่ผู้ใดอั่นบ่มีธุระเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นคือแม่มีธุระจั่งซี้บ่ายสองบ่ายสามจั่งมา
อ๋อครับขายไปจนฮอดจักโมงครับเนี่ย ประมาณ
เวลามืดพุ่นล่ะจั่งได้ไต่ไฟ
อ๋อจนได้ไต่ไฟพุ่นเนาะอืม เอาแวะเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับจันทร์พุธศุกร์เด้อ จันทร์พุธศุกร์มี สินค้าทางการเกษตรเนี่ยมีอาหารตามฤดูกาลเนี่ยครับทางนี้ ตลาดบ้านดอนจิกนะครับตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหาร
แม่นหุ่นหลายหนึ่ง
ทางผ่านมาจากช่องตะอูครับเดี๋ยวผมพาแวะเบิ่ง ใกล้บ้าน เป็นโตโตเป็นขั้วให้แล้วนะครับทางนี้ หลายอย่างอยู่ครับสินค้าบ้านเฮา เอาเดี๋ยวผมพาเลาะชมเบิ่งจักหน่อย โอ้เข้ามาในตลาดเย็นดีครับ ผักกูด ผักกูดผักกันจองครับผักกระเฉดท่าน <laughs> โอ้ปลาช่อน ปลาดุกหน้าปลาคอหน้า อืม ปลา เฮาเฮ็ดถุงเท่าใดครับพ่อนะ หกสิบกับร้อยยี่สิบ มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเป็นตาย่างขนาดเด้อครับนี่ ตลาดบ้านดอนจิกผมบ่เคยมาเด้อครับพี่น้องหลายอยู่แนวกินพี่ ไก่บ้านเป็นตัวตัว ไก่บ้านเพิ่นชำแหละให้แล้วครับ โอ้หลายอย่างเลยครับ
ไก่สดๆเลยนะคะ
ไก่บ้านสดๆอ้าวหลายแนวอยู่ครับแนวอย่างแนวกินบ้านเฮาบ่อึดแนวกิน เอ้าเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งจักหน่อย เพิ่นมีขายของป่ามีขายอาหารตามฤดูกาลบ่บ่ ครับบรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องครับเพิ่นเริ่มขายกันตั้งแต่สี่โมงห้าโมงเช้านะ จนไปฮอดพู้นแล้วครับพี่น้องช่วงมืดๆแหน่จักหน่อยอะ อ๋อเดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นมีแมงจีนูนมี พวกของป่าบ่บุ อ๋อ นะ ของป่าของธรรมชาติ ตัวนี้ดอกแคนะครับดอกแคป่าเนาะพ่อเนาะเก็บน้ำไร่น้ำนาน้ำหัวน้ำสวนนะครับ ของป่าของบ้าน เอาพอได้กินอยู่ครับ โอ้บรรยากาศน่าย่างอยู่เด้อพี่น้องเขาไม่มีเย็นขนาดไหม อยู่ข้างนอกร้อนๆเด้อครับ ส่วนมากจะเป็นของหัวของสวนนี่แหละครับเป็นพวกบักบวบบักเขือเป็น ผัก ของธรรมชาติบ้านเฮา
เอากลางมุ้งเลยจ้ะ
หืม ผักหยังนะแบบปลอดสารบ่ครับ
ปลอดสารค่ะ
อ๋อเขาขายถุงเท่าใดแม่
ของสวนหมดเลยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทปาดติโธ่
ขายสิ
ขายเซอีหลีแล้ว เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินตัวนี้มันผักหยังผักกาดหยัง
ผักกระจ่อนจ้ะ
กาดกระจ้อนบ่
กวางตุ้ง
เอาให้ผม
โอ้บ่แม่นกวางตุ้งกระจ่อน
ผมถุงหนึ่งดู เขาว่ายี่สิบบาทคือจั่งบักหลาย
โอ้ยบักหลาย อยากผู้เฒ่ากินสามคน
ครับ <laughs>
บ่ต้องบ่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ
มันเป็นแบบปลอดสารเลยบ่ไง
ไปก็จ้ะ
อืม
กางมุ้งสีขาว
อ๋อ
เอาน้ำหยอดนี่ก็เก็บได้เลยเปิดถุงออก
ครับ อืม
บ่ต้องเปลืองตู้เย็น
มันมีหากมานำเลยบ่แม่เอามาเบิดหากอืม
เอาน้ำใส่นี่
ครับ
เปิดฝาออกเลย
โอ้มาอุดหนุนเด้อพี่น้องพี่
อยู่ได้นานค่ะ
อยู่ได้นานพร้อมเด้อผักเพิ่น
ปลอดสาร
เอา
แมงไหม้บ่ได้เข้าเด้กางมุ้งสีขาว
มาแวะ อืม
มีคนเดียวที่เข้าได้คือคนดูแล
<laughs> เข้าได้แต่คนดูแลเด้อพี่น้องครับ
จ้ะใส่บูทอย่างดี
พวกแมลงเข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้เลยบ่ต้องฉีดหว่านฉีดยา
บ่ได้ฉีดยากินอาหารทางน้ำ
อ้าวมาเบิ่งเอาตลาดบ้าน
เป็นร่างไหลเลยค่ะ
ตลาดบ้านดอนจิกบ่แม่ฮะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับนี่พี่น้องครับยี่สิบบาทเด้อนี่ครับเบิ่งเนี่ย เป็นถุงหิ้วให้มั่ง ตัวนี้อะไรเอ่ย อูปลาบ่ครับปลาซิวอ๋อเพิ่นมีปลาธรรมชาติสดๆเป็นปลาเขื่อนสิรินธรบ่แม่ปลามาจากเขื่อนสิรินธรเด้อพี่น้องครับเอาอาหารธรรมชาติบ้านเฮาก็มีอยู่เขื่อนสิรินธรผักกับผักปลอดสารปลากับปลาจากธรรมชาติครับทางนี้ครับเอาจักเป็นแบกหยังบ่ผมก็ได้ <laughs> นี่แหละมากับทีมงานนะครับสามคนไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเชียงผุนก็บ่าวต้นกา
เองนะครับเด้อ
ส่วนใหญ่แล้วตลาดนี่จะเป็นพืชผักทางการเกษตร <laughs> นี่มันได้ยังหรอบ่
โอ้
เอ้า
ก็เป็นตลาดบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับแต่ว่าก็เป็นตาย่างอยู่ครับ
ตลาดติดติดถนนดำเลยนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวผมพาให้เบิ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นน่าจะมาจากเดชครับเดชอุดมพิบูลมังสาหารนี่แหละติดถนนเลยนี่ครับติดถนนใหญ่เลยเส้นหลักเลยนะครับเส้นเดชพิบูล
ฮ้อนฮ้อน
เป็นยังไงครับฮ้อนบ่ได้หยังมาหั่นนี่เห็นไปเบิ่ง
ทันได้ได้หยังอยู่อันนั้นเพิ่นนั่งขายหยังน่ะ
หึ
กบเขียดอึ่งปลา
จังหวะแม่นหยังบุปลาบ่
ฮะ
ไปส่องมันกันเนาะ
เอิ้นให้เด้อตอนนี้
<laughs> เพิ่นขายหยังบุทางนี้แม่ขายหยังครับ
ปลาคอจ้ะปลาคอ
อ๋อปลาช่อนนึกว่ามีอึ่งปลาคอใหญ่ปลาโลเท่าใดครับเฮาขาย
โลละร้อยจ้ะ
ปลาคอใหญ่โลละร้อยโอ้คืออยู่ไกลแท้เด้
ได้อยู่
โตบักใหญ่เลยเด้เก่ง
ไปหนึ่งไปเผา
โตบักใหญ่เลย
ปลาหน้าปลาสาเขาได้
โลละร้อยเด้เนี่ย
ปลาคอใหญ่
แม่นถ้าอยู่ทางเขมราฐนี่รุ่นนี้โลร้อยห้าสิบครับ
ป๊าด
เจ้าผู้หนึ่งน่ะ
เอ้ย
ยังก็บ่ทันเพิ่นมาขายเขาอยู่เลย
มึงติ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
โตบักใหญ่อีหลีเด้อ
ตะการ
โอ้ตัวใหญ่อีหลีปลาสูบหนองบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
บักใหญ่เลย
สูตรเพิ่นแต่แล้วจังว่าพากัน
โลละร้อยอยากอยู่ไกลเด้
อันโลไอ้ตัวหนึ่งประมาณสองโลบ่ครับหรือจั่งใด
โลกว่านี่ล่ะจ้ะประมาณ
โลนิด
โอ้สูบเป็นหนึ่งเด้เนาะแต่ว่า
ๆไปแปะสะติ
ตายคักๆแล้วสิเฮ็ดจั่งใดวะ
<laughs> ตุยเย็นแล้ว
แต่ว่าก็ได้โดนเติบอยู่ถ้ามีกระสอบ
จ้ะมันมันบ่มีแนวเอามาใส่นะ
อ๋อตาออนซอนเนาะครับเนาะ
หูอยู่
มีแต่ตัวละโลกว่าเลยตาออนซอนเนาะปลาคอใหญ่อยู่พุ่นอยู่พุ่นร้อยห้าสิบอยู่บ้านเรา
อืม พอซื้ออยู่เด้ ร้อยห้าสิบแล้วบ้านเฮา
โอ้พี่น้องแต่ว่าออนซอนเด้อครับเด้อ
โอ้ของถูกเด้อครับตลาด ตลาดบ้านดอนจิก
ตลาดบ้านดอนจิกตำบลดอนจิก
อืม ผัก
อำเภอพิบูลครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
ปลอดสารผักจากธรรมชาติปลาคอ
ปลาคอเราสูบลงสามาโตบักใหญ่หนึ่ง
ราคาบ่แพงครับสินค้าทางนี้
แม่นครับโลละร้อยโลละร้อยบาท
ตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับ ตลาดอยู่ริมถนน มีของป่ามีอาหารตามฤดูกาลของป่าก็จะบ่ค่อยหลายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักทางการเกษตรจะหลายกว่าเอา
เข้าระบบซอยสุดท้าย
หึยังเลยไปเดี๋ยวผมพาเลาะเข้าไปเบิ่งอีกจักหน่อยครับว่าเพิ่นขายหยังแหน่ผมมานี่ผมก็ออนซอนผักเด้อพี่น้องเพิ่นมันสิเหี่ยวก่อนบ่บุนี่กว่าผมจะมื้อฮอดพุ่นล่ะเขมราฐพุ่นครับนั่งระยะทางอีกอยู่ร้อยกว่าโลเนาะกับข้าวสำเร็จอาหารสำเร็จโอ้หลายอย่างอยู่ครับแกงหน่อไม้อูปลาไก่บ้านทางนี้ลาบปลาตองบ่นี่ลาบเหนียวเอารอเบิ่งนำกันครับหลายอย่างอยู่นี่ผักกูดเด้อพี่น้องตัวนี้ผักแซ่บปาดบรรยากาศประมาณนี้ครับเอาบ่คึกคักปานใดดอกแต่ว่าสินค้าหั้นหลายอยู่พอได้กินพอได้กินพี่น้องพอได้กินอยู่อาหารสำเร็จก็มีนะครับหลายๆอย่างอยู่ห้อยผักปลอดสารผักกลางมุ้งแล้ว <laughs> นี่ละแนวใดมันคือสิบ่เหี่ยวดอกมีหากนำอยู่
ผมอยากได้ปลาคันซื้อปลาเมื่อมันสิบ่เป็นปลาที่
ปลาหยังล่ะปลาหยังล่ะ
มันสิเป็นแนวอื่นที่
อ๋อ
ปลาน้ำโขงนะถุงห้าสิบบาทเนี่ยมันหลายหนึง
อยู่ไส
อันนี้นะ
อ๋อ
น้ำไปเก่งนะ
ไอ้เก่งมันก็อยากได้คือกันล่ะเวียนไปล่ะ
เดี๋ยวธนาสิเอาอันท้ายน้ำแข็งมานำมาหลอด
มันบ่มีถังน้ำแข็งมาน้องขอลัดไปซอยหน่อยก่อนเอาเดี๋ยวผมพาชมมึงจักหน่อยเด้อครับ
นี่เพิ่นยังมีดอกกระเจียวขาวเซ้ย
ดอกกระเจียวปะ
ดอกกระเจียวขาวเนี่ยส่วนมากเห็นแต่แดงเนาะ
อ๋อ
ดอกกระเจียวขาวก็มีครับ
มีอยู่ตัวนี่ เพิ่นขายจั่งใดล่ะเนี่ย
อันเป็นถุงนี่สามสิบมันว่าอันเป็นถุงอ๋อเป็นถุงยี่สิบเป็นถุงสามสิบ
อ๋อ
ไปสลับกันให้เราแล้ว
<laughs> ยี่สิบสามสิบบาทดอกเจียวขาวเนาะมันอยากหายากบ่
เนี่ยมันหายากได้ส่วนมากเห็นแต่ดอกแดง
หายากเนาะ เอาของป่าก็พอมีได้กินอยู่เด้อพี่น้อง
กินนู่นเราก็บ่มีอยู่เด้
ไข่มดแดง
กินนู่นจักบาทนั่นครับ
ไข่มดแดงแมงจีนูน
นู่นห้าสิบแล้วครับ แล้วก็แป้งเราก็มี
อืม
ไข่มดแดงก็มีครับ
นี่เป็นปลาบึกบ่แม่นบ่
ปลาละเอียดให้เรียบร้อย
ปลาบึกหัวปลาบึกครับหัวละยี่สิบยี่สิบห้าบาทตัวนั้นแมงจีนูนของป่าก็พอมีได้กินครับเอา
แม่น อันนี้ก็ปลาบึกบ่ครับนี่
แม่นค่ะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นแบบสดตัวนี้แบบเปลือก
โอ้อันนี้
เอาไปหนึ่งบ่เอาไปหนึ่งไหม
แต่ว่านี่เพิ่นบ่ทันได้เอือบเนาะอันนี้เพิ่นเอือบ
อ๋อคุณนั่นเอือบแล้ว
นี่แล้วหม้องมันแซ่บหม้องโพนมัน
โอ้
<laughs> ก้างก็บ่หลาย
ผมบ่เคยกินจักเทื่อนะมันโอ้ผักป่าผักอันนี้ได้ผักหนามป่าเด้อ
แม่นครับ
เอา
จานจาน
หลายอย่างครับพอได้กินอยู่แวะเข้ามาเนี่ยไปเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปที่ตลาดอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังติดตามเบิ่งผลงานนำกันว่าเฮาสิไปไสต่อนำมาเนี่ยไปสี่หม่องแล้วครับมื้อนี้เข้าช่องแม็กเข้าช่องตะอูแล้วก็จะกลับไปทางอำเภอพิบูลครับไปต่ออยู่ตลาดพิบูลมังสาหารไปต่ออยู่ตลาดแลงนะครับเนาะเอิดอ้ายเราขายหยังเนาะทางนี้ลาบเป็ด เอาอยู่ฝั่งติดถนนนะ ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับเอา แวะมาอุดหนุนได้ครับตลาด บ้านดอนจิกเนาะครับท่านนี้เนาะ ของอำเภอพิบูลนะครับอยู่ติดถนนเลย ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาอุดหนุนได้ครับนี่แหละบรรยากาศตลาดเพิ่น